สวัสดีครับแฟนบอลและท่านผู้ชมทุกท่าน นักเตะไทยเราสนั่นยุโรปอีกแล้วครับสำหรับอชิตพล คีรีรมย์ นักเตะหนุ่มของไทยเราวัย 20 ปีที่ไปเล่นให้กับสโมสรเอาบวก 2 กับเกมเมื่อวานนี้ที่ต้องไปเยือนสโมสรอานโคเฟนอชิตพลนั้นยิงพลิกเกมช่วยให้ทีมของตัวเองนั้นพลิกเอาชนะเจ้าบ้านได้ เดี๋ยวเราลองมาชมไฮไลท์เกมเมื่อวานกันครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นี่ครับอานโคเฟนทีมเจ้าบ้านครับ ส่งบอลมายังด้านหน้านะครับ นี่ดีต่อกลับไปแล้วก็ยิงครับผู้รักษาประตูรับไว้ได้ครับ ลูกนี้ เอาส์บวกเปิดโด่งข้ามฟากมาครับ วิ่งเข้ามาเอาบอลลงครับ จับบอลยิงบอลเหินข้ามคานไปครับ โอ้โห ลูกนี้ ขึ้นมาทางด้านข้างครับ เอาบวกส่งเข้ากลางมาครับ แล้วก็ส่งออกขวามาครับ นี่ครับ เซวิสยิงเข้าไปครับลูกนี้ โอ้โห ยิงแบบเลียดครับ ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับเอาส์บวกจากดอเรียนเซวิสอันโคเฟนโต้กลับมาบ้างครับ ลูกนี้หลุดขึ้นมาแล้วครับประคองบอลล็อกหลบแล้วก็ยิงโอ้โหบอลเฉียดเสาออกไปครับไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่ครับ ลูกนี้บอลปริ้นเดี๋ยวลูกนี้เตะมุมโด่งเข้ามากระโดดเทคตัวมงเข้าไปครับแอนเดรียสเวกเนอร์นี่ครับนาทีที่ 59แอนเดรียสเวกเนอร์นะครับยิงตีเสมอให้ทีม กลับเข้ามาสู่เกมได้แล้วครับสำหรับอันโคเฟนเจ้าบ้านนะครับแล้วลูกนี้ครับล็อกบอลหลบนี่โอ้โหลากเลื้อยพลิ้วเข้ามาครับแล้วก็ยังไงยังไงง้างเท้ายิงโอ้โหโกเซฟไว้ได้ครับ เอาส์บวกเตะมุมโด่งเข้ามาครับอชิตพลคีรีรมย์ของเราซุ่มอยู่เสาสองครับแปบอลเลียดเข้าไปครับสุดยอดเลยครับลูกนี้มุมแคบมากลูกบอลโด่งเลยข้ามหัวทุกคนมาครับมาตกที่อชิตพลที่ดักรออยู่เสาสองแล้วก็ดีดบอลด้วยเท้าขวาเบียดเสาเข้าไปครับนี่ครับลูกที่ทำให้เอาส์บวกนั้นขึ้นนำนะครับนี่ครับอชิตพลคีรีรมย์นะครับนักเตะไทยนะครับก็มีสัญญาอยู่2ปีกับเอาส์บวกนะครับเป็นนักเตะไทยแท้นะครับไม่ใช่ลูกครึ่งครับแล้วก็จบเกมเป็นอชิตพลที่ช่วยให้ทีมนั้นชนะคู่แข่งอันโคเฟนไปได้นะครับปัจจุบันทีมของอชิตพลนั้นอยู่อันดับที่13นะครับในชุด U23 นี่ครับอชิตพลยิงได้ในนาทีที่81ครับสำหรับอชิตพลนั้นมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกซีเกม 2023 ที่กัมพูชาด้วยนะครับโดยมีรายชื่อเป็น 29 คนแรกนะครับยังไม่ตัดตัวเหลือ 20 คนสุดท้ายนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับอชิตพลนี้เล่นอยู่ในตำแหน่งกองหน้าครับรูปร่างสูงใหญ่ถึง 181 เซนติเมตรอายุ 20 ปีย่าง 21 ครับแล้วเขาก็ได้สัญญานักเตะอาชีพของเยอรมันแล้วด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับเจ๋งไหมครับนักเตะไทยเราคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับหากชอบฝากกดไลค์กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ